โอ้ย <laughs> เอา โอ้ นับเหรียญค่ะมันว่านับเหรียญอีก นับเหรียญอีก
ปันโยนใส่เรา ไม่เอ่อโยนมาทำไมอ่ะ มา
โอ้ย เสร็จแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
เอานั้นเลย
วาสนานับเหรียญมาเด้อมาเด้อมานับเหรียญนำกันอีก มานับเหรียญ นับเหรียญสิบเหรียญห้าเหรียญบาทเหรียญบาทเหรียญสิบ เหรียญสองบาท นับรอบค่ำมันนี้นับรอบค่ำ แล้วแล้ว แล้วคลิปมินตา
ไม่ดีหรอก
<laughs> มินตาแล้วยังได้นับ ธุรกิจธุรกิจ ธุรกิจ
ไม่ดี
ร้อยล้านพันล้าน เอาเปิด เปิดเครื่อง ดึกแล้วเราต้องเปิดเครื่องเปิดเครื่อง ไม่เปิดเครื่องไม่ไหวนะจีเนีย
โอ้ย
อืม
มันหลบมัน
สาม สี่
เดี๋ยวขอดูก่อนนะ
ไม่แตกเลยเลย
ตั้งเป็นไหม
ใส่
อืม
เข้าไป
เอาเหรียญใส่เข้าไป เต็มยัง เราต้องต้องมีอะไรมาตัก ดูนะทีนี้ถ้าถ้าตั้งไม่เป็นมันจะเหรียญมันจะออกไม่ถูก <laughs> นะเห็นไหมน่าจะมาตั้งให้ก่อน ถูกไหม ถูกไหม <laughs> เอามาดูดิ <laughs> ถ้าเราตั้งไม่เป็นน่ะมันจะออกมาแล้วมันจะบางทีมันก็จะไม่ครบบางทีมันก็จะเลยไป ครบไหม
อืมครบ
อืมครบแสดงว่าจูเนียร์ตั้งเป็น
ได้อยู่ อืม ทำอีกสิ อ๋อ
อืมเรียนจริงๆเรียนไป
อืมเป็นอะไร
อ๋อจูเนียร์ตั้งเป็นจริง
ตั้งเท่เท่ไปถึงละขั้น
อืมอันนี้ไม่ได้แล้วเนี่ย
เอาทำไมมันออกน้อยจังอ่ะมันออกช่องเดียวเหรอ หืม ที่จริงมันต้องออกหลายช่องเลยป๊าป๊าทำ
เอาใส่ลูกที่เก่าไปก่อน ให้ตาก่อน ไม่มีแม็กนะ ไม่มีแม็ก
ไม่มีลูกแม็ก
แม่
เอาใส่ลูกแม็กนะ
ลูกมีแล้ว
เปลืองเปลืองวันนั้นน่ะแม่ทำอ่ะลูกแม็กอ่ะ เห็นไหมใส่ให้สองรอบสามรอบ ไม่ จะโตเป็นอะไร
ไม่อยู่
เอาเลย
กดอีก <laughs> ไม่ได้เขย่าหรอกลูก ถ้ามันจะลงมา ถ้าเราทำเป็นน่ะ เราไม่ต้องเขย่า มันก็จะไหลลงมาเอง
อันนี้เติมค่ะ เติมใส่อีกตรงไหน
อืม
เติมเหรียญเข้าไปอีก
เลือดติดลงมาเลย
เมื่อกี้เหรียญมันตกเข้าไปในนี้หรือเปล่า หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เทออกใหม่เลยนับใหม่ถ้ามันติด ถ้าไม่แน่ใจ
มันนับมาหลายเลยเทบ่
มันรี
แน่
ได้เลย
ไม่มัน reset ได้ใช่ไหม
อ้าว
ไม่อันเนี้ย reset ได้ไหม มันตกมันไม่เสร็จ
อืม มันเต็มแล้วไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
<laughs> เอาเลย เอาเลย ใส่เลยลูก ใส่เข้าไปอีก ใส่ไปเยอะๆ ใส่เต็มเต็มเห็นไหมเขาใส่เต็มเต็มเลยนะ เห็นไหมน่ะจนหยิบไม่ทันหนุนเขาทำอ่ะ จนจนเอาออกมาไม่ทันหนุน เต็มไวอ่ะ เสร็จไว ออกมาทุกเหรียญ มีเหรียญทองไหม คุณเนี่ย มีเหรียญทองไหมคัดออกมาเหรียญทอง เหรียญห้านั่นเหรียญสิบ อ๋อ จริงด้วย
ไม่มีวอลไม่โยนด้วยบอกขึ้นมา
เหรียญทองเนี่ย เนี่ย เขายังเอาใส่เนาะทำไมมันลงอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ย เหรียญเศษเศษ เหรียญเศษเศษอ่ะ เขาเอาลงมา <laughs> ก็เอาไปหยอดสงสัยหยอดน้ำเนาะ ถ้าแบบนี้อ่ะ ต้องเป็นหยอดน้ำดื่มไม่งั้นมันไม่ออกหรอกซักผ้าก็ไม่ได้หรอกเนี่ย จริงไหม
อืม
นี่ เอาพวกนี้คือพวกเอาไปหยอดน้ำดื่มแน่เลยเนี่ย ถ้าเหรียญแบบนี้อ่ะ อืม อืม เนี่ย ไปหยอดน้ำดื่ม เนี่ย
เออ
ก็ทำไปแหละ ไม่มีคนดูคน เจ้าของก็ไม่ได้เฝ้าจริงไหม
เมื่อกี้ตอนแรกของ
เขาก็หยอดไปแหละ
อืม
ถ้าซักผ้ามันไม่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 ปั่น ถ้าน้ำดื่มมาได้นิดเดียว <laughs> นี่เหรียญน่ะ เหรียญทอง เหรียญทอง
โอ้
นี่เอาไปใส่ด้วยอ่ะ ยายยังไม่ได้นับ เพราะยายไม่มีมือเลยวันนี้ เพราะว่า ขากล้องไม่มี
สองตัวเลยสองตัว
ไม่ต้องใส่ไม่ใส่ ไม่ได้แบ่งตรงนั้นไม่ต้องใส่
เล่นเล่น default เหมือนเดิมเลยตาไอ้เหี้ย
ถูกไหม
อืม
ถูกไหม ไม่ใช่เรื่องนั้นเลยนะ
ฮะ
ถ้าทำถูกแล้ว
เหรียญทองอีกเหรอจูเนียร์
อืม นี่คือดี
หมดแล้วมั้ง
โอเคได้รู้ได้ อ๋อ โอ้โห
เนี่ยเก่งจูเนียร์คนนี้เก่งมากเลย ทำเป็นด้วย อืมเนี่ยถ้าใส่เต็มก็แบบนี้แหละเฮียไนท์เขาทำอ่ะ มันจะไหลไวอุ้ย <laughs> ออกมาปุ๊บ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 วันนั้นน่ะเฮียไนท์ทำอ่ะ
เฮ้ยอย่าอย่าเหวี่ยงมัน
แป๊บเดียว ไม่นาน อืม
โอ๊ย
ถ้าใส่เต็มนะ ถ้าใส่เต็มเต็มมันจะออกไว
รู้แบบ
ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทุกช่องเลยแหละ <laughs> ลูกโตอยากออกมาเล่น
บ่มีหา
อืม มือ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 
มืดหมด
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ไม่ดังแบบนั้นนะ
ไม่มีไปเจอยา มันไม่มี ไม่มีใช่ อืม
จะครึ่งแล้ว <laughs> จะครึ่งแล้วจะครึ่งแล้วเนี่ย ครึ่งแล้ว นี่ ทำเป็นอยู่นี่เนาะ ดื่มนมเหรอ แต่เป็นกล่องนมเป็นแบบนั้นนะ นับเหรียญยังไม่เสร็จแต่เวลาครบแล้ว เวลาครบแล้ว <laughs> ไม่มีคลิปเราก็จะลงคลิปนับเหรียญ คลิปนับเหรียญค่ะวันนี้ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จ เหลืออีก เหลืออีก โอเคนะคะ สิบแปดนาทีแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม วันนี้คุณยายนับเหรียญ กับจูเนียร์ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ เจอกันคลิปหน้าค่ะ นับเหรียญช่วยกันค่ะ วันนี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีค่ะ ค่ะ ดูนับเหรียญไม่ได้ทำอะไร